เติบโตขึ้นเป็นสมบัติของพุทธศาสนา ให้เราบุคคลทั้งหลายได้มาปฏิบัติธรรมปฏิบัติ ตามหลักองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสวดมนต์เพื่อเจริญให้ตัวเองนั้นได้ถึงที่สุดแห่งการพ้นทุกข์คือมรรคผลนิพพาน นะครับ เอาตั้งนะโมตัสสะภะคะวะโตสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอ้าวสวดอิติปิโสอ่ะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวาคาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อุชุปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสยุคานิอาถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติอ้าวอาจารย์ทุกคนอธิษฐานเอาเด้ออ่ะ ต้นโพต้นนี้ก็เปรียบเสมือนต้นแห่งโพธิญาณเพราะว่าดินแดนนี้เป็นแดนของพระโพธิสัตว์หลวงปู่ดูลในโพธิสัตว์หน้าต้นโพธิญาณขอให้เจริญเติบโตขึ้นนะครับฐานที่ในพุทธพรหมปัญโยนะ
อุ้ยหนอนอยู่ในมือ
ไม่เป็นไรครับ หนอนหัวหนอนเหรอ
เอาจริงๆ
บุ้ง มาโยมเอาออกให้อาจารย์
อาจารย์เดี๋ยวมันฝังเข้าไปแน่
นั่นแหละ
และอานโต โพธิยาโมเลสกยานังนันทิวาสัน
หนูฝากโรคภัยไข้เจ็บไว้ตรงนี้ได้ไหมอ่ะฝากไว้ที่นี่นะไม่เอากลับบ้านแล้วนะ
ชยาสุชยมังคะเลอปราชิตาปัลลังเกสีสปทวิโปคะเลอภิเสเกสาภพุทธาน อาคาปโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปมาทังสุติตังสุขโน ตอนจะสเยสังจัมมจาริสุปทาขีนังกายกรรม วาจากรรมังปทาขีนังปทาขีนังมโนกรรมังปณิทิเตปทาขีนาปทาขีนานิกาตวานรพันตเท ปทาขีเน เอาทุกคนมาเตรียมน้ำให้กวดน้ำเลย